นนมาแล้วนน เห็นป่ะจอดไกลๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขายืนตากแดดก็เลย
อ๋อ
แวะไปหาเขาก่อน <laughs> มีหมูหวาน
มีอะไรกินบ้างวันนี้ หมูหวานชูหน่อยชูหน่อยขีอดูหน่อยอันนี้อะไรอ่ะ
ม ตับไก่
อันนี้หมูหวานเหรอ โอ้ไม่ดีวะ
อันนี้ตับไก่กับกะเพรา
ตับไก่
แกงไก่ใส่หน่อไม้
แกงไก่ใส่หน่อไม้
แล้วก็
ไหนยายดู
ปลาดุกกรอบ
ปลาดุกกรอบ25 บาทหมดเลยใช่ไหม
ครับ นี่หมูอ่ะ30 บาท
มีหมู30 บาท
แล้วก็ไข่พะโล้
แค่ดูไข่พะโล้หน่อยไข่พะโล้นี่
มีไก่ทอดไม่มีแต่นี่เหรอ
อันนี้มีหมูหวานเขาบอก
ไม่มีไก่
นี่อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่มีครับ อันนี้โครงหมูอ่อน
ซี่โครง หมูอ่อนผัด
ผัดชา อันนี้ปลานิลทอด
อร่อยเลยดูส
ปลานิลทอด25
ิ
บาทเหมือนกัน
ครับ
อ๋อมีน้ำปลาให้ด้วยเรียบร้อยเลย มีอะไรอีกเอ่ย
นี่ก็ของหวาน
นี่มีขนมไหม
ขนม
ไหนให้ดูอุ้ย
อุ้ย
อ่ะ
นี่เพื่อน เป็นบริการถึงหน้าบ้านเลยเพื่อนแล้วนี่25 บาท มีอะไรให้นี่ 10 บาทสังขยา10
สังขยา
บาทสังขยาอันหนึ่ง ร้านมีสังขยา
หน้ากุ้งหน้าปลาแห้ง
หน้ากุ้งหน้าปลาแห้ง
อย่า
นี่เพื่อนมองเห็นด้วยนะ
ครับ
มีอะไรกินบ้างเนี่ยอันนี้
ฮะ
เยอะมีแกงส้ม
นี่อะไร
หน่อไม้ปลาดุกโครงหมูอ่อนผัดชา
อ๋อ
แล้วไก่ทอด น้ำพริกอ่อง
ไหนมีอะไรนะเป็นน้ำพริกอ่องด้วยเหรอ
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
แกงส้ม
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
หน่อไม้ปลาดุก
อันนี้ไก่ทอด
เออ
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
มีอะไรอีก
แกงส้มหน่อไม้ปลาดุก
แกงส้มหน่อไม้ปลาดุกนี่
สองอย่างพอแล้ว
แกงเขียวหวาน
มีขนมจีน
ลูกชิ้นปลา
เขียวหวาน
แล้ว จ้า
แล้วก็ต้มจืด
ต้มจืด
ประกาศดองกับ โครงหมูอ่อน
มีอะไรอีก
มีต้มผักกาด
กะเพราไก่
ข้าวไก่
ดองมีแกงส้มหน่อไม้มีผัด
ผัดผักรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตร
ทอดไก่
แล้วก็ขนม
ขนมวันนี้เป็นรวมมิตรใช่ไหมเท่าไหร่ขนม10 บาท
รวมมิตรแล้วก็ถั่วเขียว
ถั่วเขียว10 บาท เอกแกงก็แกงถุงละถุงละนะ
จะ 25
25 บาทนี่ฮะ ที่ร้านพี่อะไรครับเนี่ย
25
พี่จ้อน
ร้านพี่จ้อนนะ
ครับสวัสดีครับ
พี่จ้อน พุ่มพวงเขาเรียกอะไร พี่จ้อนข้าวแกงพุ่มพวงเรียกไม่ถูก
จ้อนบางปิ้ง
จ้อนบางปิ้งแต่เนี่ยเป็นขายข้าวแกงพุ่มพวงเพื่อนๆ
อันนี้
ครับครับ
25แล้วอีกอันนึงอะไร
ไหนมีอะไรบ้างดูหน่อย
มีแกงเนื้อ
แกงเนื้อ
ไก่
แกงเนื้อ
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่
นี่เหรอ ผัดกะเพรา
ไหนนี่ผัดกะเพราอะไรอ่ะ
ไก่ครับ
กะเพราไก่
ครับ แล้วก็
นี่อะไร
กะเพรา
กะเพราไก่ฮะนี่ปลาดุก
ปลาดุกทอดกรอบ
กรอบนี่ไง นี่ปลาดุกกรอบใช่ไหม
แล้วก็ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้ง
มีอะไรอีก ผัดผักโรมิสใส่กุ้ง น่ะนี่ มีอะไรอีก
แล้วก็หนังไก่กรอบ
หนังไก่กรอบ ช้าหน่อยลูกพี่ไม่ทันเมื่อวานก็ไม่ทัน
ไก่ทอด
ไก่ทอดเนี่ย25 บาทนะ
กระเทียมพริกไทย
หมดยัง
แล้วก็หอยลาย
อะไรนี่ไก่อะไร
อันนี้ปีกไก่ตุ๋น
อะไรไก่ต้มพะโล้ใช่ไหม
จ้า
นี่หอยลาย
แล้วก็หอยลาย
โอเคมีอะไรอีก
หมดแล้ว
เอาผมเอานี่ปลาดุกกรอบ1ถุงแล้วก็เอา อะไรมีขนมไหมขนมอะไรเมื่อกี้เห็นแบบ
มีสังขยา
เอาสังขยาอันหนึ่ง10 บาทใช่ไหม สังขยาอันหนึ่ง ปลาดุกกรอบอันหนึ่งก่อน
ปลาดุกทอดกรอบ
จ้ะแล้วอะไรอีกอันหนึ่งดี
จ้า
เนี่ย10 บาทนะ
ไม้ไก่ อันนี้ปลาเก๋าสามรสครับ
เก๋าสามรส25 บาท
ครับ แกงปลาสับครับเดี๋ยว
อันนี้แกงปลาสับ
แกงปลาสับ
โอ
5 บาท
้
ผัดหน่อไม้กับไก่
ผัดหน่อไม้ไก่
ครับ
นี่
แกงส้มผักรวม
โอ้ผักผักรวม
ครับกุ้ง
มีกุ้งนะ
ครับ
ฝั่งนี้อะไรเนี่ย
ต้มจืดเต้าหู้
วิญญาณกุ้ง
ไหนแกงจืดเต้าหู้เนี่ยเอาถุงหนึ่งอันนี้ถุงหนึ่ง
ครับ ครับครับ
อันนี้ไก่เหรอ
ผัดผัด
ไม่มีสับเหรอ
หมูปลาผัดชา
นี่อะไรอีก หมูปลาผัดชา อัน
โอ้นี่ไงปลา
นี้อะไร
ผัดหอยลาย
ปลาน่ากินมาก
อ๋อมีผัดหอยลาย
เอาสองอย่างนี้แหละ คนเดียวกินไม่หมด
อยู่ตรงนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้
ที่ยามันไม่กิน
เหมือนกันแกงปลาสับเขียวหวานนะ
เอาแกงปลาสับ
กินข้าวเหนียวยายข้าวเหนียวกับส้มตำ
ไหนเขาดูปลาหน่อยดูปลาหน่อย
นี่ปลา
อ๋อปลามีน้ำปลาด้วยเรียบร้อย
เนี่ยพร้อมกิน
พร้อมกิน นี่
เอาห่อหมก
อ๋อห่อหมกปลากระพงเหรอ
ครับปลากระพง
แล้วก็เพิ่ม
เห็นอยู่ไหนนี่มีห่อหมกปลากระพงด้วย
ใบยอ
ไขมันหน่อย
นี่ห่อหมกปลากระพงใบยอ25 บาท
มัสมั่นไก่
นี่ที่เด็ดเลยมัสมั่นไก่
25 บาท แล้วก็ผัดวุ้นเส้น
อะไรผัดวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ครับ แล้วก็ต้มจืดหนังหมู
ไหนต้มจืดหนังหมู
ใส่หัวไชเท้า
อ๋อ
จบแล้ว
มีแค่นี้เหรอเนี่ย
หมดแล้ว
เหรอนี้
ขาย
นี่ผัดวุ้นเส้นเหรอนี่
จ้ะ
ผัดวุ้นเส้น
เท่าไหร่ลุง
อันนี้35ครับ
35
นี่สังขยา10 บาท
10 บาทครับ
โอเค ให้พี่เจ้าเลย ให้พี่เจ้าเลย
ครับครับ
จ้ะ
ข้าวมัสมั่นอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ผัดวุ้นเส้นแล้วกันแห้งๆ
เส้น มัสมั่น
มัสมั่น
น่องมาเลย
ลองไปเลย25 บาทขายได้ไง
ครับครับ
แล้วก็ขนมด้วยนะ
ขนมด้วย
เป็น
50 60ครับ
60โป๊เมื่อวาน
ครับ ครับผม
ร้อย
อันนี้มีอะไรกิน
น้ำพริกปลาร้าป่นปลาทู
น้ำนี่ไหนอันนี้อะไร
ปลาร้าป่น
น้ำพริกปลาร้าป่นอ๋อปลาร้าป่น
ครับ ไก่ทอด
เอาไก่ทอดอันนึง นี่ไก่ทอด
ผัดพริกถั่วฝักยาวกับกุ้ง
พริกถั่วยาว
กะเพราไก่
เผาไก่
ครับ
นี่อะไร
ผัดผักรวมมิตรกุ้ง
ผัดผักรวมมิตร แล้วนี่ฝนไม่แกงเหรอ
จับฉ่าย
แล้วมีจับฉ่ายด้วยโอ้นี่มีเยอะจัง
<laughs> กับข้าวเยอะเลยวันเนี้ย
โอ้โหนี่เยอะมากเลยเนี่ย
พะแนงเป็ด
พะแนงเป็ด
ครับ
ไอ้เมื่อกี้ได้ว่าก็
แกงส้ม
แกงส้มยังกินไม่หมด
แกงส้มเจ๊ มองไม่ทัน
ผัดพริก
ผัดพริกปลาดุก
ผัดกะเพรา
กะเพราปลาดุก
ทอดกรอบ
อ่ะเอานี่เอานี่เอานี่เอา แล้วข้างหน้านี่อะไร
ข้างหน้าเนี่ย
นายเปียยกเดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่หอยลายอยู่นี่
อ๋อหอยลายเนี่ยหอยลายมีหอยลาย
อันนี้ เรื่องอะไร หอยลาย
โอ้เยอะจริง
เยอะจริงเยอะจริง
วันนี้ของเยอะมาก
ข้างหน้าข้างหลังเลยอันนี้อะไรของหวาน
ของหวาน เอาไหนครับ